วันที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเขมิกาแป้นอ้อย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอดอนตาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศจช วิธีการป้องกันและจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ไอ พี เอ็ม เพื่อให้สมาชิกของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และเกษตรกร มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน สามารถเลือกใช้วิธีจัดการศัตรูพืชที่เหมาะสม ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้แก่เกษตรกร และผู้สนใจได้เข้ามาเรียนรู้และนำกลับไปปฏิบัติ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน สามารถเลือกใช้วิธีจัดการศัตรูพืชที่เหมาะสม ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ สอง เกษตรกรมีทักษะในการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติ สารชีวพันธุ์ และสามารถนำไปใช้ในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชในพื้นที่ของตนเองได้ สาม ต้นทุนการผลิตจากการลดการใช้สารเคมี ป้องกันกำจัดศัตรูพืชลดลง เกษตรกรมีสุขภาพดี และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ชุมชนตำบลเหล่าหมี เย้ เอาใหม่อีกบ่